นะคะสิบหกเราอยู่ตรงนี้สิบเอ็ดเราอยู่ตรงนี้นี่คือบ้านไงที่คุณครูบอก
อืม
เห็นไหมแล้วพอทีนี้มาวางนี่เราวันนี้เราวางทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้คือสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิบเจ็ด
อย่าให้ออกไม่ไม่ต้อง worry เลยผม แค่เห็นมือก็เห็นไพ่
เดี๋ยวเราจะหยิบไพ่ห้าใบด้วยมือซ้ายคือไพ่ปัจจุบันนะคะ หยิบมาก่อน
ค่ะ
เปิดได้เลยค่ะ
ไม่ต้องพี่ว่าเขาดูไพ่ไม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 ่เหมือน
ไม่เหมือนชาวบ้านใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเขาเรียนกับอาจารย์ขุนทองไง
อ๋อ
แต่ละคนแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันพี่
แต่คุณทองเขาก็มีจุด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 ที่ลงให้ แต่ใครถ้าลงไม่ได้แต่ครูอะในจิตสำนึกของ
ผ่านพันยิ่งขาดสะท้อนโอ้น้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยมองอย่างเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธา